สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตกันว่าข้อสอบ MU GRAD ในปี 2023 นะครับ มีทิศทางเป็นยังไงบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะครับผม มาไล่ดูทีละ part เลยครับ อันดับแรกมาดูที่ part listening นะครับ ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ คือว่า listening เนี่ย เขายังคงโครงสร้างอยู่ที่ 4 เรื่องเหมือนเดิมนะครับ 4 เรื่องนะครับ ก็เป็นเรื่องต่างๆมากมาย แล้วแต่รอบเลยประวัติบุคคล ประวัติเมือง ท่องเที่ยวอะไรต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็ที่มีเรื่องหนึ่งที่ไปเจอมาก็เกี่ยวกับการสอน เขาบอกว่าการสอนเนี่ยจะมองเป็นศิลปะหรือเป็นวิทยาศาสตร์ก็ได้ หรือว่าถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือว่าการสอนเนี่ย teaching เนี่ยมันจะเป็น art ก็ได้ใช่ไหมหรือว่าเป็น science ก็ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย listening ยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ 4 เรื่องแล้วก็ ใน 1 เรื่องครับ ฟังได้ 2 รอบ ก็คือกดฟังได้ตามสะดวก 2 รอบ แต่ว่าก็ระวังเวลาหมดด้วยนะ ไม่ใช่แบบกดรอบที่ 1 แล้วก็ทิ้งช่วงนาน แล้วกว่าจะมาฟังรอบ 2 เดี๋ยวเวลามันจะหมดก่อนนะ กะเวลาดีๆนะครับผมอ่ะ listening ก็ไม่ได้มีอะไรมาก จะมีบางหัวข้อที่ค่อนข้างฟังยาก สำเนียงอังกฤษแบบลึกๆอ่ะผมเองก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจนะ มันจะมีสำเนียงอังกฤษแบบทางเหนือหรือทางใต้อะไรสักอย่างที่แบบฟังไม่ค่อยออก แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอังกฤษแบบมาตรฐาน คือฟัง British English มาตรฐานมันจะฟังรู้เรื่องนะครับ ทีนี้มาดูต่อครับ grammar ก็จะเป็น grammar ทั่วไปเลยที่สามารถเตรียมตัวได้นะครับ เช่นอันนี้verb ing ตามหลัง of นะครับ หรือว่าตามหรือว่า verb ing ตามหลัง preposition เอางี้ดีกว่า ตามหลัง preposition อย่างคำว่า before อย่างเงี้ย เช่น ถ้าเราไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมเราจะเห็นป้ายติดไว้ในห้องส้วมเลยว่า please don't forget your belongings before leaving the bathroom อะไรเงี้ย เช่น before leaving the bathroom, the restroom, the bathroom, the restroom อะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย แล้วแต่ห้าง ห้างนั้นใช้ restroom หรือว่า bathroom หรือ toilet ก็คือว่าหลัง verb ing ส่วนใหญ่เขาจะเป็นหลังพูดผิด หลัง preposition ส่วนใหญ่จะเป็น verb ing นะครับ หลัง of หลัง before อะไรอย่างเงี้ยหลัง of เช่นคำว่าอะไรอ่ะ คิดไม่ออก แต่ว่ามันเป็นประมาณเนี้ย หรือว่าถ้าหลัง for นะ ก็จะเป็น thank you for coming เห็นไหม หลัง preposition ครับ preposition ที่สีชมพูนะ for กับ before เป็น prepo เป็น prepo Prepo หลัง prepo ส่วนใหญ่ verb จะมาในรูป verb ing นะครับผมมาเป็นรูป verb ing ประมาณนี้แล้วกัน ก็ มันก็ไม่ได้ท่องได้เสมอไปเนาะเกิดสมมติว่า <laughs> รอบหน้าที่คุณไปสอบเราไม่ออกก็อย่าเพิ่งว่ากันแล้วกันเราก็เตรียมไว้ก่อนเนาะ แล้วก็มีเรื่อง adjective adverb ครับเป็นเรื่องปกติเลยว่า คำบางคำควรจะเป็นอยู่ในรูป adjective คำบางคำควรจะอยู่ในรูป adverb สมมุติว่า เอาคำง่ายๆซึ่งอันนี้ไม่ได้ออกในข้อสอบนะแต่ว่าทำให้ดูว่า คำบางคำเช่นคำว่า hard เนี่ยกับ hardly สองอันนี้มันต่างกันนะ น่าจะเคยรู้ hard แปลว่ายาก สมมุติว่าเป็นอย่างนี้ เอางี้ดีกว่า I study hardly สมมุตินะ I study hardly อันนี้ถูกไหม เหมือนจะถูกใช่ไหมเพราะถ้าเรามองเผินๆเนี่ยเหมือนกับว่านี่ adverb adverb ขยาย verb ไงนะ adverb ขยาย verb ผิดจ้าเพราะว่า hardly มันไม่ได้ hardly มันแปลว่าแทบจะไม่ I study hardly แปลว่าฉันแทบจะไม่เรียนเลยอันนี้ผิดนะอันนี้ผิดไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าบอกว่าเรียนหนักอ่ะเขาใช้แค่คำว่า I study hard แค่นี้เองถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีมันต้องใช้การแปลแล้วก็ความคุ้นเคยด้วยจะมา adverb เติม ly ขยาย verb ตลอดไปไม่ได้ครับมันเขาจะเล่นคำประมาณนี้แต่ว่าในห้องสอบไม่ใช่คำนี้นะมันจะเป็นประมาณนี้ว่า เมื่อไหร่ต้องใช้ adverb เมื่อไหร่ต้องใช้ adjective นะครับผมแล้วก็มีเรื่อง relative pronoun ก็คืออะไร wh ทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยเช่น who ขยายคน whom ก็ขยายคนที่เป็นกรรม which ขยายสิ่งของอันนี้ไปดูเองได้นะครับเปิดใน Google ได้เลย แล้วก็รอบนี้มี each every ด้วยeach every บวกคำนามเอกพจน์คืออะไร อย่างคำว่า every ที่แปลว่าทุกๆ หลัง every คำนามต้องไม่เติม s นะอย่าง every day เงี้ย every day every week เงี้ย ไม่เติม s นะคุณจะไม่เคยเห็นคำว่า every day เติม s นะไม่มีนะ every day ไม่เติม s นะ ถึงแม้ว่ามันจะแปลว่าทุกๆไอ้ทุกๆของเขาในภาษาอังกฤษ เขาหมายถึงว่าเป็นเอกพจน์ทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์ทุกวันอะไรอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับผม มาดูต่อ sentence completion อันนี้คือการเดี๋ยวนะ sentence completion คือการเดี๋ยวนะเติมอ๋อ เป็น grammar เหมือนกันเป็น grammar เหมือนกันก็จะมี ทีนี้มันจะแบบ เป็น grammar แต่ว่าเป็น grammar ที่แบบเหมือนกับ มีโจทย์ให้สมมติข้อหนึ่งเงี้ยปุ๊บแล้วก็มีโจทย์ตึ้ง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 ถูกไหมแล้วก็เติมคำแล้วก็ตึ้ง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 ประมาณนี้ครับอันนี้เขาเรียกว่า sentence completion แต่สิ่งที่เติมเป็น grammar เช่นสมมุติว่าเดี๋ยวตัวอย่างดีกว่าเนอะตึ้งตึ้งตึ้งนี่มันไม่เข้าใจเนอะเดี๋ยวก่อน นะเช่นสมมุติข้อหนึ่ง I นะ Taylor Taylor แล้วกันคิดอะไรไม่ออกคิด Taylor Swift แต่ Taylor is ปุ๊บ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  than นักร้องคนไหนดีอะ Adele Adele อะสมมติ Adele นะเอาชีวิตจริง แล้วก็มาละโจทย์ ก็อาจจะบอกว่า choice แรกก็จะแบบ A Taylor is tall as tall อ่ะสมมตินะ as tall B สมมติข้อ B ครับแล้วก็ดูกัน B Taylor is taller อย่างเงี้ยเข้าใจไหมประมาณเนี้ยเออ คือเอาจริงๆมันมี4 choice เนอะเราเอาง่ายๆแค่นี้ก่อน คุณดูคุณก็จะรู้แล้วว่า สมมติรอบนี้เล่นขั้นกว่าขั้นสูงสุด คุณก็รู้แล้วว่า เฮ้ยมันมี than than เป็นขั้นกว่าใช่ไหมขั้นกว่าเนี่ย adjective ต้องเติม er ก็ต้องตอบ b boy taller แค่นี้แหละ ประมาณนี้เขาเรียกว่า sentence completion ก็คือเป็น grammar แต่ว่าเติมคำในช่องว่างของประโยคที่ให้มานะครับ ก็จะมีเรื่องการ comparison ขั้นกว่าขั้นสูงสุด อันนี้เขาเรียกว่า comparison นะ สมมุติใครอยากจะไปเปิดดูตำรา grammar แล้วก็จะมีเรื่อง if clause ครับ if clause ก็ทั้ง 3 แบบหรือ 4 แบบตามแต่ตำราบางตำราบอก 3 แบบ บางตำราแบบ 4 แบบ แต่รอบที่ไปสอบมาก็เขาก็จะมีเป็น past tense กับ past tense นะก็คือว่าฝั่งหนึ่งเป็น past tense อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันจะเป็น would ใช่ไหมฝั่งนี้เขาจะเรียกว่า would ใช่ไหม would เอาเต็มโครงสร้างแล้วกัน subject บวก would นะครับ แล้วก็บวก verb ช่องหนึ่งเป็นประมาณนี้ไปท่องได้ไม่ยากไม่ยากนะ โครงสร้างฝั่งแรกเป็น past tense อีกฝั่งหนึ่งเป็น subject บวก would บวก verb ช่องหนึ่งนะครับโอเค ก็เพราะฉะนั้น sentence completion ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างก็เหมือนทรงเดิมๆ มาดู reading ดีกว่านะครับ reading โอ้ด้วยความที่ว่าเปิดประเทศเราเมืองโควิดมากันเต็มเลยนะครับ ที่ไปเจอมาก็จะมีต้นกำเนิดโควิด อันนี้มาแบบค่อนข้างการแพทย์มาแบบสายพันธุ์นู้นเดลต้าอัลฟามาม่ามากันเต็มหมดเลยแบบ แล้วก็จะมีคำหนึ่งคำว่าสายพันธุ์เออไม่ว่าจะไปสอบอะไรก็ตามเผื่อบางคนแปลไม่ออก variant อันนี้แปลว่าสายพันธุ์นะครับ แต่ว่าคุณว่าน่าจะเดาได้แหละ เพราะว่ามันก็จะมีคำว่าอัลฟาเดลต้าแล้วก็สายนู้นสายนี้ ตอนนี้มีสายไหนแล้วก็ไม่รู้นะจนเราเลิกกลัวกันไปหมดแล้วนะ ก็แค่นี้เองเกี่ยวกับโควิดว่าเกิดในประเทศจีนบางพวก passage reading อะครับ ไป search ดูได้เลย เพราะว่าคำศัพท์มันจะเหมือนกันหมดทุกสำนักข่าวทุก passage มันจะมีอยู่ไม่กี่คำหรอก วัคซีนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องอะไรอ่ะ การกักตัว quarantine อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติจะมีออกข้อสอบก็จะมีคำนี้นะ quarantine นะ quarantine นะครับ นี่อะไรเงี้ย ที่ต้องแยกไปกักตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปดูว่ามันเขียนยังไงแค่นี้เอง แล้วก็มีเรื่องการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวเองเดี๋ยวนะ คือเหมือนกับว่าแต่ละคนมันก็ออกกำลังกายรูปแบบต่างกันอะคือแบบไม่ใช่ทุกคนจะเหมาะกับการปั่นจักรยาน ครึ่งชั่วโมงเผาผลาญ800 แคลอรี่อะไรอย่างเงี้ยคุณเคยเห็นใช่ไหมในโรงยิมที่แบบโอ้ออกกำลังกายหนักมากแบบ หรือเต้นแบบเต้นซุมบ้าแบบเต้นเร็วมากเราเต้นตามไม่ทันเลยอย่างเงี้ยอันนั้นเขาเรียกว่าการออกกำลังกายแบบหนักๆมันก็จะมีแบบหนักๆใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบกลางๆเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีแบบ interval อะครับคือว่า interval คือเป็นช่วงๆคือแบบออกกำลังกายเสร็จปุ๊บพัก 5 นาทีอ่ะออกกำลังกายต่อก็จะเป็นอย่างนี้คือมันจะไม่ได้แบบแรงทีเดียวจบ passage ก็จะเกี่ยวกับการออกกำลังกายแบบต่างๆน่าจะอ่านรู้เรื่องผมว่ามันไม่ได้ยากมากมาย แล้วก็จะมีเรื่องทั่วไปนะครับการทำงานทางไกลช่วงโควิดอันนี้ทำไมถึงทั่วไปเพราะว่า อย่างต้นกำเนิดโควิดในเรื่องแรกที่เรายกตัวอย่างไปอันนี้มันจะมาแนววิทยาศาสตร์จ๋าเลยนะสุขภาพการแพทย์ถูกไหมแบบเพราะว่ามันคือต้นกำเนิดสายพันธุ์ แต่พอเป็นหัวข้อที่3อะครับการทำงานทางไกลช่วงโควิดก็ง่ายๆเลยคุณก็เดาไว้เลยว่ามันจะมี work from home คำนี้ก็ต้องมาอยู่แล้วใช่ไหม work from home อะไรเงี้ย แล้วก็มีการใช้อะไรโปรแกรม Zoom แล้วมันก็จะสามารถแตกแขนงออกไปได้หลายอย่างมากเลยนะคือเท่าที่เห็นมาในข้อสอบภาษาอังกฤษทุกที่นะมีตั้งแต่ว่าคนอยากทำศัลยกรรมมากขึ้นเพราะว่าตอนโควิดเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยโปรแกรม Zoom เห็นหน้าตัวเองนานไงวันละ 2-3 ชั่วโมงเห็นสิวเห็นอะไรอย่างเงี้ยต้องไป พอโควิดเปิดเมืองปุ๊บโบท็อกกันแบบร้านคลินิกโบท็อกขายดีมากก็ได้มันสามารถแตกไปทางนั้นก็ได้หรือว่า อาจจะแตกไปทางการรับสมัครคนก็ได้ว่าเฮ้ยคนรุ่นใหม่ต้องสามารถทำงานที่บ้านได้นะคุณจะมาบังคับให้เขามาแบบ ทำงานออฟฟิศอย่างเดียวไม่ได้แล้วเพราะตอนโควิดมันทำได้เพราะฉะนั้นเรื่องโควิดสามารถแตกแขนงไปในหลายรูปแบบมากเศรษฐกิจสังคมการลงทุนได้หมดเลยนะครับผมก็อยากให้เตรียมเอาไว้Reading ยังคงเดี๋ยวนะ ผมไม่แน่ใจว่าบางรอบอาจจะ4น่าจะ5เรื่องแหละ5 ถึง 6แล้วว่าเราเตรียมก่อนดีกว่า คือรอบที่ผมไปเจอมา5เรื่องแต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงของคุณอาจจะเจอ6เรื่องอะไรอย่างนี้เป็นต้นถ้าสมมติว่าช้อยเขาน้อยเราก็เตรียมไปว่า5เรื่องเจอแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ แล้วก็ มาดู vocab <laughs> เขียนคือจำความรู้สึกได้อย่างเดียวว่ายากมากคือแบบผมไม่รู้ว่าจริงเขายากมาตั้งนานแหละเขาไม่ได้เพิ่งยากนะแต่แบบ รอบที่ไปสอบรู้สึกว่ายากผิดปกติ <laughs> ยากแบบอ๋อยากไปไหนเนี้ยศัพท์บางทีก็แบบยากเกินไปนะมันศัพท์แบบ มันเหมือนกับศัพท์ SAT อะ SAT ที่แบบเด็กเด็กอินเตอร์เขาสอบกันอะมันยากเกินป.โทป.เอกด้วยซ้ำอะผมก็แบบ ก็เลยจำแค่เนี้ยว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ใครจะท่องศัพท์เพื่อหวังเอาคะแนน MU GRAD ผมว่าอย่าเลย ผมยังรู้สึกว่ามันยากมากเลยมันเราท่องได้ไม่หมดเราไม่รู้เขาจะเอาคำไหนมาเล่นด้วย โจทย์ก็ยาก choice ก็ยากคือถ้า vocab มันจะเป็นอย่างงี้มันจะมีโจทย์ให้อย่างเงี้ยครับนะ เขาก็จะมีโจทย์ให้ปึ้ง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 แล้วก็ถามว่าสมมติคำว่า bad เงี้ยแต่คำจริงไม่ได้ง่ายอย่างงี้นะ bad แปลว่าอะไรในโจทย์เงี้ยเขาก็จะมี choice ให้มา bad แปลว่า A bad แปลว่า good ไหมหรือว่า B boy bad แปลว่าอะไรอะ bad แปลว่า terrible ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ศัพท์ยากกว่านี้มากนะบอกไว้ก่อนเราก็ตอบ terrible แปลว่าแย่ไง นะครับ ก็ไม่ต้องท่อง เพราะฉะนั้นใครกะจะมาเอาคะแนน vocab บอกเลยว่าศัพท์ยากมากนะ เราจะได้ไม่ต้องทุ่มเท part นี้นะครับ แล้วก็แต่ว่าลองทำดูได้นะ คือมันอาจจะยากสำหรับผม แต่ว่า มันอาจจะง่ายสำหรับคุณ ถ้าคุณเป็นสายในสายนี้มา เช่น คุณเป็นสาย การแพทย์ คุณเป็นสายวิทยาศาสตร์จ๋าๆมาเลย แล้วศัพท์นั้นคุณเคยเห็นเนี่ยในห้องสอบอะคุณอาจจะทำได้ก็ได้ เพราะฉะนั้น ยากของผมอาจจะง่ายสำหรับคุณ อยากให้ลองชำเลืองดูก่อน อาจจะทำได้2-3ข้อนะครับผม แล้วก็สุดท้าย writing นะครับ ตอนเมื่อก่อน writing มันมี writing ของ MU GRAD เมื่อก่อนมีทั้งหมด 4 หัวข้อ ตอนนี้เหลือ 2 และโจทย์ยาวมาก <laughs> โจทย์ยาวมากแบบเมื่อก่อนโจทย์จะแบบ สั้นๆน่ะ ไม่ยาว1บรรทัด ตอนนี้โจทย์ยาว3บรรทัดคุณ ให้เลือก2ข้อ ก็ที่ไปเจอมาเขาก็ถามเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยว่า ข้อดีข้อเสียการท่องเที่ยวแบบคนมาเที่ยวเยอะเป็นยังไงใช่ไหมแบบ tourism ใช่ไหมเขาก็ต้องใช้คำว่า tourism นะ tourism อะไรอย่างเงี้ย tourism แบบข้อดี advantage ข้อเสีย disadvantage มันก็ต้องมีข้อดีข้อเสียอยู่แล้วทุกที่อะเหมือนประเทศไทยอะเวลาทัวร์จีนลงเงี้ย ก็แน่นอนก็ดีเศรษฐกิจมันก็เฟื่องฟู แต่บางทีมันก็ทำ เหมือนกับสิ่งแวดล้อมเละไปเหมือนกันถูกไหมเออแบบเวลาเขาไปเที่ยวตามชายหาดชายทะเลแล้วแบบ ไม่ได้ดูแลไม่ต้องทัวร์จีนคนไทยเองนี่แหละ เอาแค่คนไทยตอนโควิดไม่มีทัวร์ต่างชาติ ผมเห็นคนไทยก็ยังทิ้งขยะอยู่ ริมชายหาดริมทะเลเห็นขวดพลาสติก เห็นหลอดเห็นถุงพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยข้อดีข้อเสียเข้าใจอารมณ์ไหมเราก็เลือกมา ถ้าสมมติว่าเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะสามารถ คิด story ไปเรื่องหน้าได้ไปล่วงหน้าได้เพราะว่า tourism มันใกล้ตัวไง แล้วก็เจอเรื่องการสื่อสารการสื่อสารอันนี้ค่อนข้างแบบทางการนิดนึงนะเขาบอกว่า เหมือนกับยุคนี้คนคุยกันน้อยลงใช้คำศัพท์ที่มันสั้นลงภาษามันเปลี่ยนไงเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เราจะคงไม่พูดเต็มเต็มคำเหมือนสมัยก่อนแล้วอะ20 ปีก่อนกับตอนนี้ก็ไม่เหมือนกันเขาถามว่าเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะตอบได้ว่า ก็เดี๋ยวนี้คนรีบอาจจะบอกว่าเดี๋ยวนี้คนรีบเดี๋ยวนี้คนรีบ เดี๋ยวนี้คนเร่งรีบคุณก็อาจจะคิดว่าเร่งรีบเพราะฉะนั้นเนี่ย พิมพ์ไลน์พิมพ์แชทจะไม่พิมพ์เต็มเต็มคำแล้วก็จะแบบเดี๋ยวมานะเดี๋ยวเหมือนกับคำว่าเดี๋ยวอย่างเงี้ยเราก็จะพิมพ์เราจะไม่พิมพ์เดี๋ยวอย่างนี้นะเดี๋ยวที่ผมเขียนเนี้ยมันไม่ใช่ถูกไหมเดี๋ยวนี้เขาพิมพ์กันแค่เดี๋ยวเงี้ยเดี๋ยวเงี้ยภาษามันจะโดน ย่อลงแต่ว่าเราไปเขียนภาษาไทยในห้องสอบไม่ได้นะอาจจะแบบ เหมือนคำว่า LOL เงี้ย LOL เงี้ยเคยเห็นไหม laugh out loud เวลาขำมากๆฝรั่งก็จะพิมพ์คำเนี้ยหรือว่าเดี๋ยวกลับมานะฝรั่งใช้คำว่า be right back BRB be right back บางทีถ้าเราไม่รู้คำพวกนี้เราก็จะงงอะไรคือ BRB หรือ love you อ่ะ รักเธอนะ love ya เขาจะแบบ love you ก็มีนะ LUV love แล้วก็ you u คือ you ตัวเดียวอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็สามารถยกตัวอย่างได้ที่เป็นภาษาอังกฤษที่เราเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ความยาวของ Essay ยังเหมือนเดิมคือ 350 คำนะครับ 350 words นะครับ มีนักเรียนถามมาตลอดว่าเขียนไม่ถึงได้ไหม ได้ คือบางคนจะกลัวว่าฉันหนูเขียนได้แค่ 250 คำ หนูจะได้คะแนนแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินไหมไม่ มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับ คือเกณฑ์เรา 350 คำเป็นหนึ่งในเกณฑ์ที่ทำให้คุณได้คะแนนดีอ่ะ ผมว่าถ้าจะได้ 10 คะแนนขึ้นอ่ะ มันต้องถึง 350 บางคนเขียน 450 ยังมีเลยนะ ผมเคยเจอนักเรียนนะเขาบอกเขาเขียนเต็มเต็มเต็มพิกัดมาก ไม่ถึงได้ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยๆควรจะเขียนสัก200 250 มันต้องได้นะครับ แล้วก็เขามีพิจารณาหลายองค์ประกอบมากตั้งแต่ grammar นะครับ ตัวสะกดสะกดถูกไหมการสะกด แล้วก็ไวยากรณ์ถูกไหมคำศัพท์เป็นยังไง ตอบรู้เรื่องไหมบางคนตอบออกทะเลมากแบบ ถามอย่างหนึ่งตอบอีกอย่างหนึ่งเขียนดียังไงก็ไม่ได้คะแนนนะถ้าสมมติอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายองค์ประกอบ แต่ว่าการเขียนให้ได้จำนวนคำ350 คำเนี่ย เป็นหนึ่งในเกณฑ์อันนั้นที่ทำให้คุณได้คะแนนดีนะครับ หลายคนไปสอบบอกครูโตโน่ว่าไม่เขียนเลยเลย เขียน0คำเพราะว่าบอกว่าหนูเขียนไม่ได้ เดี๋ยวก่อน ถ้าเราอยากได้คะแนน อ้างคำนี้ไม่ได้นะ ขอบอกตรงๆว่าคุณอ้างคำนี้ไม่ได้ครับ เราอยากได้คะแนน เราอยากสอบผ่าน เราอยากเข้าเรียนต่อที่มหาลัยนี้ เราอยากได้ทุนไปทำงานวิจัย เราอยากได้นู่นนี่ แต่คุณไม่เขียน แล้วคุณ0คะแนน แล้วแบบก็ไม่พยายามอ่ะอันเงี้ย ถ้าไม่พยายามนี่ไม่รู้ยังไงนะ พยายามเขียนหน่อย มีคอร์สฟรีนะครับ เป็นฟรีเบเดี๋ยวใต้ YouTube นี้ทิ้งคอร์สไว้เลย เป็นคอร์สBasic Writing สอนจับมือเขียนทีละประโยคเลย เริ่มจากอะไรง่ายๆก่อนเลยว่า เวลาภาษาไทยคิดแบบนี้ ภาษาอังกฤษให้คิดเป็นยังไงนะครับ เพื่อเป็นการเริ่ม Writing ไม่มีใครสามารถสอนเราเขียนได้ แม้แต่ในคอร์สครูโตโน่ครูก็ไม่สามารถทำให้ทุกคนเขียนภาษาอังกฤษได้ มันเป็นแค่guideline ว่าเนี่ย ถ้า story แบบนี้มาตอบยังไง มี point ไหนบ้าง แต่ว่าทุกคนต้องฝึกเอาเอง ครูไม่สามารถบอกให้ทุกคนเขียนสะกดถูกไวยากรณ์ถูกอะไรได้ แต่ว่าเราสามารถ guideline ในคอร์สได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าต้องการคะแนนเยอะยังไง writing ก็ต้องมาหนีเขาไม่ได้เลย ถ้าต้องการ 60 70 อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะหนีเขาไม่ได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอธิบายความแตกต่างระหว่าง MU GRAD ธรรมดากับ MU GRAD Plus อ่ะขออธิบายหน่อย นี่ก็ถามมาเยอะมากแต่ต้นปีต่อปลายปีมา MU GRAD ธรรมดากับ MU GRAD Plus นะครับผมอธิบายนิดนึงอ่ะคือว่าไม่ว่า MU GRAD Plus เนี่ยเป็นสิ่งที่งอกออกมาคือว่าเขาจะมี speaking test โผล่ออกมา ดูเกณฑ์การรับคะแนนของคณะเราด้วยนะครับ ว่าเขาเอา MU GRAD ธรรมดาหรือว่า MU GRAD Plus จะมี speaking test โผล่ออกมา ซึ่งในคอร์สของครูโตโน่ก็จะสอบแบบไหนครอบคลุมหมดคุมจักรวาล ผมมี speaking ให้ทุกคนในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นว่าถ้าเราสอบแค่ MU GRAD ธรรมดา เราก็ไม่ต้องดู สมมุติคุณสอบแค่นี้ใช่ไหม MU GRAD ธรรมดา คุณไม่ต้องดู speaking เข้าใจไหมไม่ต้องดู speaking แต่ถ้าเราต้องสอบแบบ MU GRAD Plus ก็ดูทุก part เลย ก็คือดู speaking เข้าไปด้วย แค่นี้เอง ไม่ว่าจะสอบแบบ MU GRAD ธรรมดา หรือ MU GRAD Plus คอร์สนี้จะครอบคลุมทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ ใครที่สมัครคอร์สนี้สามารถ ส่งงาน writing มาให้ตรวจได้นะ1ชิ้นจะตรวจให้ได้ก่อนไปสอบนะครับผมนะส่งมาได้นะส่งมาเลยพิมพ์ส่งมาเลยจะได้แนะนำได้ว่า เขียนน้อยไปเขียนเยอะไปทำอะไรยังไงได้จะได้ช่วยกันเหมือนมีครูอยู่ด้วยไงเพราะฉะนั้นเนี่ย คอร์สออนไลน์ถึงแม้จะไม่ได้เป็นการเรียนสดเห็นหน้ากันแต่ว่ามันเรียนได้ไม่จำกัดเวลานะครับผมแล้วก็มีปัญหาอะไรก็ถามครูโตโน่ได้ก็เหมือนมีครูเป็นโค้ชส่วนตัวครูตอบให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมีอะไรก็ทักมาได้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบ MU GRAD แบบใหม่นะครับ